สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์พึ่งจีนนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัย สำหรับโปรโมชั่นเราวันนี้นะครับ รถคันนี้รุ่น Space Cab 1.9S ราคาอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ คันนี้เรามีโปรโมชั่นมีชุดแต่งรอบคัน พร้อมล้อแม็กซิ่ง คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 50,000 บาทได้ตามนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย สำหรับชุดแต่งชุดนี้นะครับ มาจากค่าย S-SPORTY นะครับ มีกระจังหน้ามาทั้งชุดแบบนี้เลย มี 2 สีนะครับ เป็นสีดำแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีลายเคปล่า ลูกค้าสามารถเลือกได้แบบที่ชอบเลย และนี่นะครับเป็นการตกแต่งพิเศษล้อแม็กขอบ 18 นิ้วลายเวลนะครับ มาพร้อมฝาครอบสีแดง ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นฝาครอบกระจกมองข้างนะครับ เป็นลายสีดำเงา ตรงนี้เรามีลายเคปล่าเพิ่มเข้ามาให้ลูกค้าเลือกด้วยนะครับ ในด้านล่างใช้ด้านล่างเนี่ยเป็นชุดแต่งมาจากค่าย S-SPORTY เช่นกันครับ ครับสำหรับชุดแต่งในด้านท้ายนะครับ มาจากค่าย S-SPORTY เช่นกันครับ กันชนท้ายเนี่ยมาสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยทำเป็นสีดำเงาพร้อมขีบสีแดง ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Space Cab 1.9S หรือแคมเปญชุดแต่งต่างๆของค่าย S Sport นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ผมณัฐพัฒน์พึ่งจีนนะครับ ประจำอยู่ที่เอกชัยบางบอนอีซูซุนครหลวงแห่งนี้นะครับ ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่องคาโซนโซนอีซูซุสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ